ใกล้ชายแดนไทย กัมพูชา มีกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่ง ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว เป็นเพียงเพิงไม้ไผ่หลังเล็กๆ มุงด้วยหญ้าคา แต่กลับมีผู้คนมากมาย พากันเดินทางมาเยือน เพราะที่นั่นคือที่พำนักของหลวงปู่สวง พระผู้วิเศษแห่งภูตะแบง ในวันนั้นชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง เดินทางมาหาหลวงปู่ เพื่อถวายอาหารและของใช้ พวกเขาพูดคุยกันระหว่างทางด้วยความกังวล เอาอย่างไรดีล่ะพวกเรา ข้าวสารที่เหลือติดตัวมา ก็แค่กำมือเดียวเอง ใช่ ขนาดพวกเราเองยังแทบไม่พอกินเลย แล้วจะทำให้หลวงปู่กับคนอื่นๆ อิ่มได้ยังไง เมื่อพวกเขามาถึงกระท่อม หลวงปู่สวงก็นั่งอยู่หน้ากองไฟเล็กๆ ท่านมีเพียงจีวรเก่าขาดคลุมกาย ดวงตาดูสงบนิ่ง แต่เต็มไปด้วยเมตตา หลวงปู่ พวกเราขอถวายข้าวสารเจ้าค่ะ หญิงชราคนหนึ่ง ประนมมือยื่นถุงข้าวสารเล็กๆออกไป หลวงปู่รับมา เปิดถุงออกดู เห็นข้าวสารเพียงหยิบมือเดียว ท่านพยักหน้าเล็กน้อยแล้วยิ้มบางๆ พอแล้ว ท่านกล่าวเบาๆ ชาวบ้านมองหน้ากันด้วยความสงสัย หญิงชราถามขึ้นด้วยความกังวล พอหรือเจ้าคะ หลวงปู่ ข้าวสารแค่นี้จะพอสำหรับทุกคนได้อย่างไร หลวงปู่ไม่ตอบอะไร ท่านเพียงหยิบหม้อข้าวเก่าๆขึ้นมา เทข้าวสารทั้งหมดลงไป แล้วรินน้ำใส่ จากนั้นก็ใช้ไม้ฟืนจุดไฟหุงข้าว เวลาผ่านไป กลิ่นข้าวหอมลอยอบอวล ชาวบ้านนั่งมองหม้อข้าวเล็กๆใบนั้น ด้วยใจจดจ่อ พวกเขารู้ว่าข้าวสารมีแค่หยิบมือเดียว มันจะพอได้อย่างไร เมื่อข้าวสุก หลวงปู่เอื้อมมือ เปิดฝาหม้อ ตักข้าวขึ้นมาพิจารณาเล็กน้อย แล้วเริ่มตักแจกให้ชาวบ้าน มากินข้าวกันเถิด ทุกคนยื่นภาชนะของตนออกไป หลวงปู่ตักข้าวแจกตักไป ตักไป แต่แล้วพวกเขาก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึง ข้าวในหม้อไม่พร่องลงเลย เป็นไปได้อย่างไร ชายคนหนึ่งพึมพำ หญิงชราลองก้มดูในหม้อ ข้าวยังเต็มหม้อ เหมือนตอนเริ่มตัก ข้าวไม่หมด เด็กหนุ่มคนหนึ่งอุทานด้วยน้ำเสียงตกใจ หลวงปู่สวงมองทุกคนแล้วยิ้มเพียงเล็กน้อย ก่อนพูดขึ้นเบาๆ ข้าวนี้ไม่ใช่ของเรา ทุกคนมองหน้ากันงุนงง ของใครหรือเจ้าคะ หลวงปู่ หญิงชราถามขึ้นอีกครั้ง ของธรรมชาติ หลวงปู่กล่าว ของผู้มีบุญ ของผู้ไม่ยึดติด ทุกคนเงียบกริบ ได้แต่ครุ่นคิดถึงคำพูดของหลวงปู่ ในวันนั้น ข้าวหม้อเล็กๆเพียงหม้อเดียว หล่อเลี้ยงชาวบ้านทั้งหมดจนทุกคนอิ่มหนำ แต่ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขารู้เพียงอย่างเดียว หลวงปู่สวง ท่านไม่ใช่คนธรรมดา